สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวสินค้าที่ซื้อมาใหม่วันนี้ครับคือ สั่งมาจาก Lazada ครับ สองพันสามร้อยยี่สิบสี่ บาทรวมค่าส่ง มันคืออะไรครับเดี๋ยวตามมาดู โอ้ มันคือโรเตอร์ครับ มีดอก มีดอกแถมมาด้วยครับ แกะดูดอก อืม โอ้มาในกล่องไม้อย่างสวยเลยครับ มีกี่ดอก ในรูปมี หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองดอก ดูข้างในว่าจะมีกี่ดอก มีสิบสองดอกตามรูปครับ แต่ตอนสั่งซื้อดู รูปดอกเป็นคนละยี่ห้อครับตัวนั้นเป็นสีเขียวของ อะไรเนาะ สีน้ำเงินของอะไรออโต้อะไรนี่แหละครับ แต่ไม่เป็นสี ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวก่อนดูเครื่อง ขออนุญาต นี่เลย นี่ ชุดอุปกรณ์ อ่ะแล้ว ขาเคส นี่ชุดอุปกรณ์ มี มีฐานแถมมาด้วยครับ หน้าตาก็ประมาณนี้ครับ น้ำหนัก รู้สึกว่าจะเบา เบากว่าที่เคยใช้ นี่สวิตช์ปิดเปิด สายปลั๊ก เป็นแบบไหน สายปลั๊กเป็นแบบนี้ ใช้งานง่ายครับถ้าเป็นแบบ เต้ากลมๆตัวนั้น มีปัญหากับการใช้ปลั๊ก เต้าเสียบ ตัวนี้เป็นตัว ปรับตั้งระยะ มีระยะหนึ่งระยะสองระยะสามตัวนี้หมุนได้ เวลาเลื่อนขึ้นเลื่อนลง มีกัน ฝุ่น มีอะไรอีก มีประกับ มีประกับตัวนี้ เดี๋ยวลองเสียบดูครับ พอดีถ่ายก็เดี๋ยวลองดูครับ โอ้เสียง เสียงเครื่องนิ่มมากครับเป็นที่น่าพอใจมากครับ กับราคานี้ เป็นของเกรด เอ ไต้หวัน ผมไม่รู้เหมือนกันว่า มันเป็นของแท้หรือเปล่าแต่ผมว่าไม่ใช่ของแท้ครับ ของแท้เยอะน่าจะอยู่ที่ราคาที่ประมาณ หกพัน เท่าที่เคยรู้นะ กับราคานี้ก็ถือว่า ใช้ได้ครับลอง ใช้ใช้ไปก่อนครับ ไม่รู้จะทนหรือเปล่า ทนไม่ทนก็อยู่ที่การใช้งานของเราครับ ก็ถือว่าพอใจ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ วันนี้ก็แค่นี้ครับ สวัสดีครับ